สวัสดีค่ะ อากาศเย็นแล้วนะคะ อากาศเย็นลงมาก อุ่นขึ้นบ่กี่อาทิตย์ค่ะ อุ่นขึ้น2 อาทิตย์แล้วก็มาอากาศเย็นลงค่ะ แล้วก็พื้นนี่เป็นน้ำแข็งนะคะข้างนอกแม่ปู มื้อนี้ปั๊บ ที่ตะมื้อนี้แม่ปูนพาปูปับมาโรงเรียนนำนะคะเพราะว่าอันโรงเรียนปูปับปิดค่ะ แล้วแม่ปูบ่ได้แม่ปูลืมที่แบบว่าหาที่แบบว่าเขาเอิ้นหยังลืมแจ้งทางโรงเรียนไปค่ะ ว่าต้องการให้ปูปับอยู่เคยหยังมีสถานที่พิเศษสำหรับเด็กน้อยที่แบบว่าพ่อแม่เฮ็ดงานนะคะแล้วการคันโรงเรียนนั่นเขาชื่อว่าดอกิดคันโรงเรียนตรงนี้ปิดแล้วก็เขาก็จะมีอีกที่หนึ่งที่ไปทะล่องรับจังซี่นะคะ ก็เลย
Mamma.
แม่ปูลืมแจ้งทางโรงเรียนค่ะ ก็เลยปุ๊บปั๊บก็เลยบ่มีที่ที่จะลงนะคะ มื้อนี้สำหรับมื้อนี้นะคะ
Mamma.
ก็เลยได้หอบมานำหัวแม่ปูฟูเฟอร์หมดเลยเป็นหยังวันนี้มาทำอะไร
Mamma. Vad går det till?
ฮะจะไปอะไรแล้วมีตังค์เหรอเข้าไปซื้อเนี่ย
Vad
มาออกมาปุ๊บเลยมาแล้วแม่ปุ๊บได้เสียเงินปั๊บเลยเด้อันนี้แม่ปูพาไปเบิ่งหยังก่อนจะมีหยังกินก่อนค่ะ ไปเข้าไป เข้าไปดีๆฮัลโหลก้มก็ดิดมึงได้ไปเสียวอีหยังเด้อว่าพี่ดู
Sån här blev.
ไอเอา jag kan ta två mer päron och jordgubbar. Och vill du ha den borta? Där vill du ha muffin? Där borta, blåbär muffin, vill du ha den?
Ja.
Ja, ta en. Eller, nej. Eller ta kek gubbe. Muffin eller kek. Titta där. Vad vill du?
Klart.
Choklad. Ja, ta den där.
Oh, jag gör det.
Den där, mamma betalar. Varsågod. Nej, det vill vi inte. Ta dina grejer nu, gubbe. Ja, hej då. Ta allting. Du ansvarar sig, det är dina. Så.
Jag håller i så här.
Vänta, du kan lämna i din jacka.
Oj. Jag kommer ta tappa.
Nej, ไม่ทับป้าหรอกลูกมันต้องอบนะ first.
เป็นทินฮะ เป็นทิน ไปก็ ไปประตู ก็ดิดดิด ทริก ทริก Tja.
Vi har gäster idag.
Ja, vi har gäst idag. เลยของกินละ มาเดี๋ยวแม่ได้เสียเงินนี่กะ ไปเดินไปไปไปโน่น ดรอกความกุบะ ใครอยู่ค่ะโรงเรียนนั่นทุกทีโรงเรียนผู้ใหญ่ทุกทีสามารถเอาลูกมาได้ หมายถึงว่าถ้าเด็กหน่อยบ่ได้มีสถานที่ ปั๊บเฟียน หูย่างไปปานหูดีแท้ดิด ครูเขาอนุญาตให้เอาเด็กมาได้ค่ะ ในกรณีที่ว่า เด็กโรงเรียนปิดและไม่มีสถานที่รองรับในมือนั้นนะคะ สามารถเอามาได้ ไปเดินไปไปไป
Kan vi gå hit?
โอ้
Det lilla.
รีด ค่ะ Mamma tror här va? Nej, det var bi.
Ting.
Ja, vänta, mamma tittar på. ให้แม่ดูตารางแม่ก่อนว่าแม่เรียนห้องไหน แม่ว่าห้องนี้แหละเปิดประตูเข้าไป ทักทัก เขามานั่งเรียนในห้องเรียนน้ำแม่แล้ววะที่นี่ เป็นนักเรียนที่เด็กที่สุดในห้องนะคะ เด็กอัจฉริยะเด็กอัจฉริยะเด็กอายุน้อยที่สุด Ska ni äta upp så ta en gång?
كان فريحة يا هاي ولا.
Jag kan inte det här så det är lika nytt för mig som det är för er. Det är inte alls på samma sätt som det.
Varför du här? ตั้มมาทำอะไรที่นี่ ตั้มมาทำอะไรที่นี่
Jag inte.
Jag inte. มาโรงเรียนกับแม่เด้อ ไม่เล่นดีแม่
Hörrni, jag har rättat era texter, era prov och jag håller på att rätta igenom alla era de här berättande texterna. Det var 100 poäng.
Mm.
Det var inte 90 utan 100 poäng.
Jaha.
Men bara för att jag lovade dig. Så att sen har jag ju kollat nu då.
Hur mycket poäng som ska ni godkänna?
Va?
50?
Nej, 65.
65, oj då.
Ja, alltså, ni måste ju ha mer än hälften, eller hur? Ni kan ju inte komma till mig och säga att jag kan grammatiken i SVA 1 om ni inte har gjort mer än hälften.
<laughs>
Då tycker jag att det känns lite, lite konstigt om man tror att man kan grammatiken då, eller hur?
Mm.
Så att det jag kräver utav er, det är ju att ni kan mer än hälften på alla prov vi gör. Och det är ett krav som är självklart tycker jag, eller hur? För ni vill ju inte gå ut och säga, ja men jag hade 50 poäng av 100. Ja, då, hur ska jag veta att du kan det efteråt? Vad händer i SVA 2 och i SVA 3?
Ja.
För då stiger ju kraven på er.
Mm, mm.
Ja, eller hur? Så ni måste kunna den här basen, grammatiken som ni har.
Ja.
Nu är det så att jag tänker inte dela ut proverna, utan ni får komma fram till mig
Ja.
när ni börjar jobba sen med det här.
Okej. Mm.
Som vi ska jobba med. Och titta. Och ingen får knäppa kort. Ingen får.
เมื่อละค่ะแล้วละค่ะ ถ้ากลับบ้านแล้ว ใส่เข้าไปดีๆ มันได้ไหม ถ่ายเอง มาปั่นจักรยานกลับละค่ะกับมื่นมื่นค่ะแดดจ้าเลยค่ะ แดดจ้าแล้วก็พื้นเป็นน้ำแข็งลื่นนะคะ ค่อยๆปั้นกันไปเอา ตอนแรกว่าจะมารถเมล์อะค่ะ แต่ว่าแม่ปูคันมารถเมล์แล้วแม่ปูสิสายเกือบ10 นาทีเลยค่ะ ก็เลยเอาจักรยานมา ค่ะแม่นแต่ว่าคันเป็นอันฝนตกหรือว่าหิมะแม่ปูก็สิพาลูกนั่งรถเมล์อะค่ะ ไปละค่ะ เมื่อก่อนละค่ะ
Kan
แม่ปูหิวข้าวละ
inte. Jag kan inte.